ที่จังหวัดลำปางค่ะ หน้าค่ายสุรศักดิ์มนตรีพลตรีกวินยาวิชัย ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 เป็นประธานในพิธีเปิดจุดบริการและช่วยเหลือประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยทหารในพื้นที่ ร่วมกับภาคีเครือข่ายที่จังหวัดลำปาง รวมถึงสาธารณสุข ตำรวจ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ และสมาคมกู้ภัย เพื่อลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยให้เป็นจุดบริการพักคนพักรถเช่นเดียวกันค่ะ ให้บริการตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง รวมถึงให้บริการด้านการแพทย์ เพื่อเป็นจุดพักผ่อนคลายความอ่อนล้า รวมถึงเป็นจุดให้บริการแนะนำเส้นทางการท่องเที่ยว และจะมีการให้บริการต่อเนื่องนะคะ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ โอกาสนี้ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ก็ได้มอบสิ่งของสนับสนุนจากหน่วยงานในพื้นที่ และร่วมมอบน้ำดื่มผ้าเย็น พร้อมอวยพรให้ประชาชนนะคะ เดินทางกลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัยค่ะ